ใช่ล่ะ เป็นไดลูก
กำลังเก็บของครับ
สรุปแล้วสิเอาไว้ไสบัดนี้
จะแยกชิ้นส่วนกันครับเพราะว่ามันทันได้มีเคสครับ
สิเอามาใส่เขตบัดนี้
เก็บแบบระมัดระวังก่อนครับ
อืม พ่อว่าเอาไปเก็บไว้ใต้ ท้องรถบัสดีบ่
บ่ครับมันเหล็กไหล อันตราย
โอ้ย้านเหล็กมันทังบ่
แม่นครับ
อันนั้นก็ไว้เทิงเรือนเท่าแหล้ว
ครับ
ไว้เทิงบ้านนำหม้อง ตาพรชัยเลานอนน่ะ ให้หมู่อ้ายมาเก็บซอยว่าซั่น
เดี๋ยวก่อนครับ
อืม โอ้
อ้ายเก็บซอยบ่นี่
อืม
ครับเดี๋ยวจะเข้ากันเลยครับ
หรือบ่
เฮ้ยบ่ให้เขาบายนำ
ให้ไปอยู่ครับ
โอ้คือสิแพงคักเนาะ นั่นศักดิ์จึก เอาเก็บซอยน้องศักดิ์จึก
ผมบ่กล้า ผมอยากเก็บซอยอยู่แต่ว่าย้านของน้องพังครับ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเก็บได้คือเก่าแหล้วครับ
อืม
รู้บ่ล่ะ
สี
บุญวาสนาผมได้จับของราคาเป็นแสน
โอ้ยรถก็แฮ่งเป็นล้านพู้นล่ะครับจับคือเก่าล่ะ
เออก็จับอยู่
อืม
บ่เคยจับรถบ่เคยจับของราคาแสนเนาะเคยจับแค่ห้าหมื่นประมาณเท่านี้เนาะ
ศักดิ์จึก <laughs> อืม เคยตีอยู่บ่ศักดิ์จึกกลองอ่ะ
ตีเล่นตีได้ครับแต่ว่าตีจังหวะตีบ่ได้ครับ
โอ้ <laughs> ตีเล่นตีได้
แต่ว่าถ้าเป็นโปงลางอิหยังพวกโปงลางพวกระนาดผมตีได้
ติ
ครับผมตีได้ผมเรียนจบนาฏนาฏศิลป์โรงเรียนผม
โอ้จบนาฏศิลป์บ่ตัว
ครับจบพวกไอ้นี่โปงลางดนตรีไทยผมเล่นได้เบิด
โอ้เฮาโอ้ยบ่ธรรมดาเด้อศักดิ์จึกนี่
ฉิ ฝีมือแซกโซโฟไอ้ทำเป็นผมก็เป่าเป็น
แม่นบ่
แม่นตอนตอนวงดนตรีโรงเรียนผมผมก็เป็นวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียน
เล่นโน้ตเป็นบ่
ก็เล่นเล่นได้บ่หลายครับมันลืมไปเบิดแล้วล่ะครับมันเล่นบ่ได้เล่นมานี่ก็ เจ็ดปีแล้วพี่น้องคือต้องไปถามว่าไปฟื้นฟูใหม่ได้บ่ได้
อืม
แต่ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
โอ้ โอ
แต่ว่าทำปึทำเป็ดนี่ผมเป่ามาแต่กี้เป่าแรกแรกจนปากโพงครับ
้ อืม
คือมันมันมันต้องใช้ปากเฮ็ดปากแหลมๆคือจั่งรูเข็มเนาะ เราเราเออ
<laughs>
เป่าจนเป่าจนไอ้ ลิ้นสอดครับปากแตกนะครับพี่น้องแต่กี้
ปากแตก อืม โอ้เป็ดกระเป๋าได้
ทำเป็ดเป่าได้
บัดนี้เครื่องดนตรีสากลเด้บัดนี้
สากลเล่นบ่ได้จักอย่างครับ
เอา
เล่นเป็นแต่พวกโปงลาง
โอ
กลองไอ้รำมะนาพวก้นี้
โอ้ นักดนตรีเก่าตัวนี้แหม
ครับ
โรงเรียนใดเกาะจบจากโรงเรียนใด
ราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด แต่กี้ก็ไปแข่งทักษะเกี่ยวกับพวกโปงลางล่ะครับ แข่งทักษะ
อืม
หัตถกรรม ทักษะศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาค
โอ้
เมืองทองธานีก็ได้ไปครับ แต่ แต่ก่อนพี่น้อง
โอ้ โอ้ แสดงว่าเอกดนตรี
ครับ ก็เคย เคยเล่น เคยเล่นครับ แต่พวกนี้ผมบ่ บ่รู้เรื่อง แต่ว่าถ้าเป็นพวกปี่พาทย์พวกนี้ผมรู้จักอยู่ ระนาดพวกระนาดเอกระนาดทุม
ระนาดก็ตีเป็นบ่
ครับ เป็น ตีได้ ตีได้ ถามว่าตีได้หลายบ่ มันก็บ่ได้หลายดอก แต่ว่าถามว่าตีได้บ่ ตีได้ ถ้ามีโน้ตผมอ่านออก
เออ
ครับผม
ตงเล็งตงเล็ง โอ
ครับผม โปงลาง
้
แต่ว่าโปงลางนี่ผมถนัด
โปงลางเลยแม่นบ่
ครับ โปงลางนี่ผมถนัด
เออฮ้วย
ตีโปงลางผมถนัด
คือจั่งอิดโปงลางมาขึ้นรับเชิญสาวน้อยน่ะ
สาวน้อยนะครับ แบบนั้นแหละครับ ผม ผม ผมสิตีเป็น
ฮ้วย สิบ่ได้หาระนาดมาให้ศักดิ์จึกตีบ่น้อบัดนี้ ตีเป็นเพลงเป็นลายได้สบายเลยแม่นบ่
เป็นรายได้สบายครับแต่กี้
ได้หลายลายบ่
ก็บ่ได้หลายรายครับพี่น้อง ก็
อืม โอ
มัน
้
คือแต่กี้อาจารย์เพิ่นสอนเพิ่นก็ให้เบิ่งโน้ตเนาะ เรา เราก็เบิ่งโน้ตทุกอย่าง ตี ถ้า ถ้าเราตีหลาย หลายหลายบ่ตีไปจนชิน เราก็สิเก่งขึ้นเรื่อยเรื่อยเดะพี่น้อง
อืม
เออ เราก็ถามว่าเบิ่งทุกอย่างมันก็ต้องใช้โน้ตคือเก่า
อืม
เออ ถึงสิเก่งปานใดก็ต้องใช้โน้ตครับผม ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับโน้ตหมด
อืม
ขนาดตีกลองทุกอย่างก็เบิ่งโน้ตคือกัน
อืม มันก็อยู่ที่บุคคลบางคนเพิ่นก็ by heart เลยเพิ่นบ่ใช้โน้ต
ครับ
เพิ่นก็ใช้ความจำเอา ทักษะความสามารถ
แล้วแต่ฝีมือ
เนี่ยเห็นบ่
แต่กลองนี่บ่เอานำ
อืม ต้องเก็บเองเพราะมันละเอียดอ่อนแหน่จักหน่อยคันเก็บบ่ดีก็สิขูดขีดๆไป
อยู่ไงวะ
ซ้ำได้แหลกได้เคสใหม่
โอ้ยลืมลืมลืม
เคสก็สิบ่เป็นหมื่นพู้นตินิโน่
ลืมล็อก
อืมหลาย
แต่ค่าเคสพู้นน่ะ มันมีหลายราคาเดะ
เนี่ย
โอ้ ซื้อกลองว่ามันสิแล้วแล้วก็ยังสิเหลือกล่องเหลือเคสเหลือแหลกใส่อีก โอ้ นะครับ อืม อืม ซอยน้องเด้อ
ครับผมพ่อ อันนี้เป็นอะไรนะ จั่งซี้จั่งซี้ แม่นบ่
ป๊าดบ่รู้เดะว่าศักดิ์ชัยหรือศักดิ์จึก เคยเล่นดนตรี ดนตรีไทย
ดนตรีไทยครับผม
ดนตรีไทยเนาะ
ตีพื้นบ้าน
พวกขิม ดนตรีพื้นบ้าน พวกขิม พวกหยังก็เล่นได้ครับ
อืม เอาพวกพิณหมู่นี้เล่นได้บ่นี่
พิณเล่นบ่ได้ครับ ผมเล่นบ่ได้ ผมเล่นได้แต่โปงลางกับกลองพวกนี้
ดนตรีสากลก็คือมีเป็ด
พิณผม ทรัมเป็ตครับ
ทรัมเป็ต
พอเล่นได้
แซกโซโฟนเด้
บ่ได้ครับ มือผมบ่ไป มือแข็งพี่น้อง
โอ้ อืม
คัน ที่แรกแคนก็เคยเรียน แต่ว่าเรียนมัน มัน คือระยะเวลามันเรียนมันก็ถามว่าคน มันยากพี่น้อง ดนตรีบ่ได้ว่าสิเรียนปึ๊บปั๊บเป็นเบิดเดะ
อืม อืม
ถ้าใจบ่รักอีหลีก็บ่ได้ครับ
อ
ครับผืม
ม โอ
คือเราต้องมีศาสตร์และศิลป์ดนตรี
้
เราถึงค่อยสิไปกับเขาได้ ใจเรามักเราก็สิไปได้
แสดงว่าใจรักก็เลยได้มาอยู่นำเพชรลำเพลินบ่
ครับผม ใจรักก็เลยได้มาอยู่นำเพชรลำเพลินพี่น้อง
<laughs>
ถ้าใจบ่รักบ่กล้าลาออกจากงานดอกครับ
โอ้
จักเพิ่นรับบ่รับบ่รู้พี่น้อง มาอย่างเดียว
อืม ตัดสินใจด่วนเลยว่าติ
ครับ ตัดสินใจด่วน ทุก ทุกคนมันต้องมีเป้าหมายครับผม
น่ะ โอ้ หมดแล้วศักดิ์จึก อืม
มีลำยาวอยู่ตัวอัน
มื้อวานนี่เพิ่นบ่ให้ลังบ่หมู่ชุดพวกอ่าทอมพวก
อืม ขึ้นบ่ครับบ่
ฟอทอมหมู่นี่
ตามจริง
เราขนรถตู้มาเลยครับ
ตามจริงซื้อแบบนี้เพิ่นบ่แถมลังซีล
ส่ำกันกับโทรศัพท์แหล้วบ่แถมซองแถมเคสพวกรุ่นใหญ่ๆมีแต่โตมีแต่ body มัน โอ้บางยามคืนถูกไฟแฮ่งงามคักบัด
ใส่ถ้าไฟแสงสีส่องลงสิงามครับ ไฟเธค
โอ้
ระยิบระยับ
สีมันต้องคายตินี่โน่ทางนั้น ฮึเป็นขาค้ำมันซิบ่
ขาค้ำพ่อ
ใช่แบบไหน
ฮะ
อ๋อ มันเป็นขาค้ำ
มันติดอยู่ในตัวเลยบ่โน่
แม่น กระทรวงสีก่อน
อืม โอ้ต้องหาเคสมาใส่แล้ว อืม เดี๋ยวอั่นเก็บเข้าไปไว้เทิงบ้านก่อน ให้ไอ้ศักดิ์จึกซอย เดี๋ยวมื้อต่อไปจั่งหาซองหาเคสมาใส่ หาแร็กมาใส่ เก็บเอาผู้เดียวแหล้วบ่มีผู้เก็บช่วย <laughs> ไอ้ศักดิ์ก็แค่ว่าสิช่วยยกช่วยหยัง อืม ดูแลรับผิดชอบเอาตั่ว ของเจ้าของ ซั้นนี่ กินข้าวนำพ่อบ่นี่ พ่อหมู่อ้ายเพิ่นย่างเผาปลากับส้มตำ กินข้าวนำพ่อก่อนจั่งกลับ สิได้ไปซ้อมบ่นี่
บ่ครับ
มื้อนี้บ่ซ้อมแม่นบ่ อืม บัดนี้มื้ออื่นมื้อมื้อฮื้อมาเด้ ต้องมาซ้อมเพลงเด้คันว่าง ต้องหาเพลงซ้อมขึ้นเวทีพ่อ เดี๋ยวจัดสคริปต์ไว้ให้แล้ว อืม ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ถือว่าหลายๆบรรยากาศครับความเคลื่อนไหวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมสำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official กะคงเสียวส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพี่น้องกะจั่งว่ากันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ภาเก๋